หมอ กูยอมแล้ว กูยอมมึงแล้วหมอ
ตื่นเต้นน่ะ ตื่นเต้นค่ะ อีโหมแม่ตื่นเต้นมากเลยลูก นี่เป็นรางวัลครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ตั้งแต่อยู่ในวงการมา สี่สิบ กว่าปี ตื่นเต้นมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณบริษัทเอ่อ Thailand Boxing Award นะคะ พร้อมเอ่อเสียงโหวตที่ให้กันในวันนี้ แล้วก็สิ่งที่สีดาจะลืมไม่ได้ก็คือต้องกราบขอบพระคุณ ทางบริษัท จี ดี เอส นะคะ แล้วก็ ใจสตูดิโอค่ะ ที่ได้เลือกสีดามาร่วมเล่น ในหนังเรื่องวิมานหนามนี้มันตื่นเต้นอ่ะ เดี๋ยวใจเย็นกลัวช็อก <laughs> แล้วก็ต้องขอบคุณน้องบอสนะคะผู้กำกับ พร้อมทั้งดารานักแสดงทุกท่าน ที่ได้ร่วมแสดงในวิมานหนามด้วยกัน พร้อมทั้งทีมงานทุกหน่วยงานนะคะ ในวิมานหนาม ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก
สี่สิบ ปีถือได้ว่าเป็นเครื่องยืนยันแล้วก็เป็นการการันตีแล้วนะคะ
ใช่แล้ววันนี้ก็แหม่แต่งตัวมาแฟชั่นสดใสมากๆนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ยินดีด้วยนะครับผม